ไปไหนมาโอ้ย
เนี่ยเขาจะว่าตักใช้มั่ง
ก็ตังค์ใช้อะไรอ่ะ
ก็ตังใช้มั่งดิ
ไม่มีตังค์อะดิ
โอ้ย
เปิดทอดป่ะ
นี่เอากล้วยทอดไปกินนะ กินเปล่า เอานี่มันทอดเลยอ่ะ กินได้ป่ะเนี่ยกินกาแฟไปแล้วเนี่ย
50นะ
ฮะ
จะ 50
ไม่มีตังค์มาเลยวันเนี้ย
โอ้ยครับ
เนี่ยมันทอดก็อิ่มแล้วถุงเบลอเลย
โอ้ย
แล้วมีน้ำกินเปล่า
ไม่มีนะดิ
มีเศษเดี๋ยวดูเศษตังค์ก่อน มีเศษตังค์ไหมอันนี้นี่นี่นี่ นี่ ได้ตังค์ซื้อน้ำ ได้ตังค์ซื้อน้ำ
5 บาท
พอว่า
ขายขออีก5 บาทดิ
ขออีก5 บาท
ขออีก5 บาท
ขอบยี่พี่
ได้ครบ20ป่ะ
มันไม่ครบ20
ไม่มีเศษแล้วดิไม่พอดิ ไม่มีเศษแล้ว
เห็นไหม
ไม่มีเลย เฮ้ยพอดีเลยมันรู้ว่ามี20 บาทเลยเนี่ยอ้าว มันก็อิ่มแล้วมั้ง
อิ่มแล้ว
ถุงใหญ่นะ
คุณใหญ่
ถุงใหญ่ไหม มันกับกาแฟพอดีเลย
คุณใหญ่
แล้วทำไมถือไม้อะเนี่ย
นะ
แล้วทำไมถือไม้
พวกมัน ชาวบ้านมันพอใจนี่แกล้งกัน
ใช่เปล่า
ใช่ดิมันโอ้ยห้าเวลา
เอาไปแล้ว
โชคดีโชคดี
ดูแลพื้นที่ด้วยนะ
ใช่ดิแต่ถ้าไม่มีอะไรบอก
มีอะไรบอกไม่ใช่ไม่มีอะไรบอก
ถ้ามีอะไรบอก
เออไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรบอกไม่มีอะไรจะบอกทำไมอะ
อ่า
เอาไปแล้ว
โชคดีโชคดี